และตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าอาคาร สำนักวิศวกรรมยานยนต์นะครับ เกี่ยวกับที่ เกี่ยวกับรถยนต์นะครับ ที่สถาน กรมการขนส่งทางบกนะครับ ตอนนี้นะครับปัญหาเรื่อง มลพิษนะครับ เกี่ยวกับ ถ้อยเสียรถยนต์เรื่องควันพิษต่างๆนะครับมันเป็นปัญหาที่รุนแรงมาก นะครับ ผมให้ความสนใจเรื่องนี้มาตลอดนะครับ เพราะว่าโดยปรัชญาคอนเซ็ปต์ของ บริษัทพิรมาศกรุ๊ปนะครับซึ่งเป็นผู้ผลิต EZI นะครับมีอยู่ 3 อย่างนะครับ Save Energy Save Environment และ Save the Earth ประหยัดพลังงาน อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และก็รักโลกนะครับ เป็นมิตรต่อ สังคมโลก คือสิ่งและเป็นหัวใจที่สำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเร็วๆนี้นะครับท่านจะได้พบกับผลิตภัณฑ์ซึ่งนะครับจะช่วย นะครับแก้ไขปัญหาเรื่อง PM 2.5 นะครับ EZI นะครับ Combustion Cleaner หรือ น้ำยาล้างห้องเผาไหม้นะครับ มาเร็วๆนี้แน่นอนนะครับ พบกับคอนเซปต์ EZI Care นะครับ EZI ห่วงใยนะครับ